ความขัดแย้งและความไม่แน่นอนในพื้นที่ชายแดนของไทยและกัมพูชาเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมาก แต่สิ่งที่น่าประทับใจคือความพยายามที่จะใช้วิธีการเจรจาและสันติวิธีในการแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายฝ่ายมองว่าเป็นหนทางเดียวที่จะสร้างเสถียรภาพและความสงบสุข ในภูมิภาคนี้แต่แล้วที่มาของความพยายามนี้คืออะไร และทำไมความมุ่งมั่นในความสันติถึงยังคงอยู่ และนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไป ล่าสุดเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน 2568 นายอันวาร์ อิบราฮิม นายกรัฐมนตรีมาเลเซีย และประธานอาเซียนได้ออกมาเปิด เผยว่าเขาได้พูดคุยกับผู้นำของไทยและกัมพูชาแล้ว ทั้งสองฝ่ายยังคงยืนยันในความตั้งใจที่จะคลี่คลายความขัดแย้งด้วยวิธีการทางการเมือง และสันติภาพ ซึ่งเป็นแนวทางที่ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากมาเลเซีย โดยในโพสต์บน Facebook ของเขา นายอันวาอธิบายว่าเขาได้สนทนากับสมเด็จฮุนมาเนต นายกรัฐมนตรีกัมพูชา และนายอนุทินชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรีไทย เพื่อคลี่คลายสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดน ซึ่งเป็นเรื่องที่ทุกฝ่ายเห็นตรงกันว่ายังควรแก้ไขด้วยแนวทางสันติวิธีเท่านั้น นายอันวาเน้นย้ำว่าทั้งสองประเทศได้ให้คำมั่นสัญญาและยืนยันความตั้งใจที่จะหาทางออกที่ไม่ใช้ความรุนแรง ซึ่งสอดคล้องกับความเข้าใจและข้อตกลงในปฏิญญาสันติภาพกัวลาลัมเปอร์ที่เคยตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้เขาย้ำว่ามาเลเซียยังคงยึดมั่นในแนวทางของมิตรภาพและความร่วมมือรวมถึงการสร้างเสริมความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น พร้อมทั้งแสดงความพร้อมที่จะเป็นกลางและสนับสนุนบทบาทของมาเลเซียในการเป็นผู้นำในการไกล่เกลี่ยเพื่อหาทางออกที่เป็นสันติวิธีและยั่งยืน นายกรัฐมนตรีทั้งสองฝ่ายแสดงความซาบซึ้งต่อความรับผิดชอบ และความมุ่งมั่นของมาเลเซียที่ไม่เพียงแต่ในฐานะประธานอาเซียนเท่านั้นแต่ยังในฐานะเพื่อนบ้านใกล้ชิด และมิตรประเทศที่พร้อมสนับสนุนความพยายามเพื่อสันติภาพในภูมิภาคนี้ข้อความนี้สะท้อนให้เห็นว่าสิ่งที่สำคัญกว่าคือความกล้าหาญและความมุ่งมั่นของทั้งสองประเทศในการรักษาเสถียรภาพและความปลอดภัยของประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ชายแดน ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกฝ่ายควรให้ความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะหากความพยายามนี้สำเร็จ จะเป็นก้าวสำคัญสู่ความสงบสุขอย่างยั่งยืนในอนาคต แต่ นะก็ใช่ว่าทุกคนจะเห็นด้วยกับแนวทางนี้เสมอไปแล้วคุณล่ะคิดว่าวิธีการเจรจาและสันติวิธีจะสามารถแก้ไขความขัดแย้งในระยะยาวได้จริงหรือไม่ ลองแสดงความคิดเห็นกันดูได้เลยครับ